น้องเบสลูกสาวของสมรักนั่งดูละครตัวเองนำรูปคุณยายมานั่งชมด้วยค่ะแม่ก็ต้องบอกว่านับเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่สร้างความภูมิใจให้กับคุณพ่อสมรักคำสิงห์อย่างมากน้องเบสลูกสาวสมรักค่ะก่อนหน้าหากใครเป็นแฟนคลับจะทราบดีว่ามีความกตัญญูอย่างมากมอบเงินสดให้กับคุณพ่อคุณแม่ก้อนใหญ่ตอนนี้ก็กำลังคบหากับทางด้านของหนุ่มตงตงค่ะแถมเจ้าตัวก็มีผลงานที่กำลังเล่นเรื่องแรกด้วยล่าสุดแอปพลิเคชัน TikTok น้องเบสโพสต์คลิปขณะที่กำลังนั่งดูละครของตัวเองนอกจากนี้นำรูปของคุณยายมานั่งชมข้างๆด้วยค่ะพร้อมกับเผยให้ได้เห็นนะคะว่าโมเมนต์นี้เนี่ยเป็นโมเมนต์ที่น่ารักจริงๆค่ะจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันซึ่งทางทีมงานเองนั้นนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเบสด้วยค่ะ